3 4
ใครจะรับ ขอไข่12กระสอบใหม่ JP 01เอาละ
ไฮโลซอรัส Baby Doll
โอ้ รีวิวหนาวหน่อย
เบบี้ดอ
หนาวประมาณไหนพี่ เอาหนาวแบบประมาณไหน
ดิสนีย์
ดิสนีย์ค่ะ 6,900 เหลือ 3,450 บาทลูกค้าค่ะ ตัวนี้ต้นทุนหลักหน่วยแน่นอนเพราะว่าลูกค้าไปเปิดกระสอบกันก็บอกว่าได้ประมาณ800อัพนะคะตีเฉลี่ยในกระสอบสักตัวละ3 บาท 4 บาทแล้วกันค่ะพี่ เอาแบบว่าหนักๆหน่วงๆไปเลยนะ3 บาท 4 บาทในกระสอบนะคะ พี่เราเปิดเสียงอีกหน่อย อ่ะกระสอบนี้นะคะขอไข่12และก็กระสอบใหม่มีว่างอีก1กระสอบค่ะพี่พิมพ์ JP01 ได้เลยนะคะทักสีฟ้ามานะคะ จำนวนเยอะรายการที่เรานำมาโละนำมาเคลียร์สต็อกนะคะเป็นงานเกรด A ทั้งหมดพี่งานเกรด A ทั้งหมดค่ะ
รีวาย
รีวาย
มิกกี้เมาส์
โว้
LLB
นี่อย่าไปยอม โค้ดขนเป็ดของหมดจ้า
ยูนิโคล
ยูนิโคลค่ะ รายการญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะพี่ในไลฟ์นี้ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยกระสอบเกรด A ทุกรายการค่ะพี่เกรด A ทุกรายการเลยใครที่ขายงานเด็กใครที่ขายของเด็กอยู่นะพี่แนะนำค่ะ สินค้าที่เราโละสินค้าที่เราเซลล์หมดแล้วหมดเลยนะพี่นะไม่มีเข้ามาเพิ่มแล้วแก๊ปจ้า
แก๊ป
ไม่มีเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะพี่
5 ตัวร้อย
5 ตัว 100ก็อยากจะบอกอย่างนั้นอยู่นะ อุ้ยคัดแยก มีมาอีกเมื่อไหร่ตู้หน้าจ้ะพี่เดี๋ยวเปิดจองนะ ขนเป็ดเดี๋ยวเปิดจองตู้หน้านะจ๊ะ ลูกค้าต่อทักสีฟ้ามาได้เลยสำหรับใครที่อยากจะรับกระสอบนี้นะคะ ขอไข่12แล้วก็กระสอบใหม่ JP01 จ้ะแม่
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนจ้า
ยูนิโคล
ยูนิโคลจ้า ผ้าสะอาดนะคะตัวนี้กระสอบเบอร์1เกรด A นะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนจ้า กระสอบเบอร์1เกรด A นะคะรีดเพิ่มค่าบริการในการรีดเพียงกระสอบละ
600 บาท
600 บาทเท่านั้นค่ะแม่ขาถูกมากๆเลยนะคะ
จริงเลยนะตัวเต้นนะ ผ้าสะอาดสะอาดเลย
ราคาขนเป็ดเดี๋ยวแจ้งวันที่เปิดจองนะคะเดี๋ยวแจ้งพร้อมกันเลย โอ้งานน่ารักอ่ะรวมชายรวมหญิงค่ะรวมชายรวมหญิง รวมชายรวมหญิงนะรายการนี้ เหลือ 3,450 บาทต้นทุนเฉลี่ยในกระสอบก็ตกแบบ3 บาท 4 บาทอ่ะประมาณนั้นแหละนะคะ ใช่เน้นแบบว่าขายง่ายขายไวคัดหัวผ้างานหัวงานแบรนด์อุ้ยออกฉ่ำแบรนด์เยอะปักฟอนต์สกรีนไม่ต้องกลัวมีหมดนะคะที่สำคัญคืองานของเด็กอ่ะผ้าเขาค่อนข้างใหม่ค่ะค่อนข้างใหม่สะอาดแล้วก็สภาพค่อนข้างดีนะคะกระสอบเบอร์1เกรด A แม่ไม่ต้องกลัวไม่มีตำหนิแน่นอนงานญี่ปุ่นรับรองเลยไปหาที่ไหนก็ได้ไม่มีราคานี้แน่นอนค่ะ
ดิสนีย์ ตัวนี้เสีย
คือไม่มีราคานี้แน่นอนจริงๆ หาได้เลยราคานี้คือถูกมากค่ะ
ยูนิโค
เป็นรายการที่เราโละสต็อกจริงๆเป็นรายการที่เราโละสต็อกจริงๆค่ะ ขอไข่12สำหรับกระสอบนี้จ้ะ
คิตตี้
น่ารักฟุดฟุดอะ น่ารักฟุดฟุดเลย อยากได้รายการไหนเพิ่มเติมนะคะแจ้งมาเลยแจ้งมาเลย ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะทักสีฟ้ามา บอกกันก่อนว่าหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ6,900 เหลือ 3,450 บาทจ้า โละจ้าโละโละโละ
รถไฟบ๊อบ
รถไฟบ๊อบ
ไปเที่ยวในป่า
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า
ผ้าสะอาดสะอาดเลยนะลูกค้า
งานใหม่สวยสะอาดมากค่ะ
Uniqlo
Uniqlo งานญี่ปุ่นนี่เขาก็จะได้แบบ
เบบี้ดอ
Baby Doll แบรนด์ดังๆเนาะแบรนด์ดังๆแบรนด์ของเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบรนด์เยอะมากเลยอ่ะฉ่ำมากฉ่ำมากฉ่ำมากอย่าหยุดอย่าหยุด
แก๊ป
Uniqlo
นี่ไง โอ้ย
H&M
โอ้ H&M งานเด็กจัดไปเลยงานเด็กจัดไปเลย มี
แบรนด์อะไรแล้วเนี่ย ELL เนี่ย
L แบรนด์ออกดีมากนะคะ อยากให้ลองงานเบอร์1เกรด A นะคะ งานญี่ปุ่นราคานี้หาไม่ได้แน่นอน
ลอตเต้
หาไม่ได้แน่นอนจ้ะ ลดสต็อกจริงๆจ้ะ รายการที่เราลดไม่มีเข้ามาแล้วนะคะไม่มีเข้ามาเพิ่มแล้ว ใครซื้อได้ใครขายอยู่ก็จัดไปได้เลยจ้ะ
Uniqlo
3,450 บาทเท่านั้นตัวละ3 บาท 4 บาทแม่จ๋าในกระสอบ ถูกมากๆค่ะ ถูกมากค่ะ
Uniqlo
Uniqlo แบรนด์ฉ่ำแบรนด์เยอะแบรนด์ดีแบรนด์รัว แบรนด์รัวนะ
แชมเปี้ยน
ไซส์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณแบบ80นะคะไม่เกิน150นะคะไซส์จะอยู่ประมาณนี้เลยรวมชายรวมหญิงผ้าสวยสะอาดจ้ะผ้าสวยสะอาด งานสภาพดีแน่นอนค่ะทุกรายการที่เราเอามาโละคือกระสอบเบอร์1เกรด
สกรีนที่สวย
A นะ กระสอบเบอร์1เกรด A
นี่งง สกรีนด้วยสวย
โอ้ คืองานเด็กอ่ะมันจะได้ความน่ารักตรงที่ว่าเขาจะมีแบบเอ้ยตัวนี้ Converse อ่ะเหมือน Converse เลยอ่ะทำเหมือนเลยเนาะรองเท้าอ่ะ
รองเท้า
คือเขาจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความน่ารักของเด็กอ่ะ แบบว่ามีงานสกรีนมีลวดลายการ์ตูนเนาะ มีลวดลายมีการ์ตูนมี ปักลายน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆชอบ
ใช่ ความเด็กชอบ แบรนด์ก็ออกเยอะออกดีค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย ราคาญี่ปุ่น
Converse
Converse จ้ะแม่ ราคาญี่ปุ่น ขนาดนี้ไม่มีแน่นอนแม่เช็คได้เลยค่ะโละสต็อกคือเราโละจริงๆนะคะแล้วคือทุกรายการที่เราโละไม่ใช่ว่าเราจะมีกำไรหรืออะไรนะ
ลี
ขายขาดทุนทุกรายการค่ะขายต่ำกว่าทุนหนักมากค่ะหนักมากๆเลย หลายรายการคือไม่มีรหัสเข้ามาแล้วเราจำเป็นต้องโละออกไปเลยนะคะ กระสอบใหม่พิมพ์ JP01 นะจ๊ะแล้วก็รีวิวกระสอบนี้ขอไข่12จ้า
เท่มาก
สุดๆนะสุดๆนะ
สวยด้วย
สวยมากเลยนะทุกคนดูได้เลยว่างานในกระสอบเขาสวยสะอาดแล้วก็งานสภาพดีจริงๆนะคะสวยสะอาดสภาพดีจริงๆ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เด็กชอบนะงานแบบนี้
เด็กชอบ
เด็กชอบใช่ต้นทุนราคาถูกงานราคาไม่สูงมากนะคะ คือไม่จำเป็นต้องคัดแยกหัวผ้าเพราะโดยส่วนใหญ่โดยรวมบ๊อบสัน
บอสสัน
โดยรวมคืองานสะอาด ง่ายๆเลยก็คือโดยรวมแบบว่างานเขาสะอาดสะอาดจริงๆ นี่ไซส์ก็จะอยู่ไม่เกิน150เนาะเท่าที่ดูเนาะไม่เกิน 150คือเล็กสุดก็ประมาณ80นะคะไซส์80ก็จะอยู่ประมาณแบบน้อง1ขวบ2ขวบประมาณนี้นะคะ150ก็น่าจะไม่เกิน9ขวบ10ขวบอะไม่เกินนี้เลย
ไม่เกิน
นี่ ต้นทุนราคาถูกจัดไปเหอะ ถูกมากจ้ะแม่ถูกมากจ้ะ
แชมเปี้ยน
โอ้โห แบรนด์ฉ่ำแบรนด์เยอะแบรนด์ดีแบรนด์ดังเพียบ
สกรีนแน่นๆเลยลูกค้า
อืม
6,900 บาทนะคะไม่ต้องเอาไปวันนี้ลดแค่2กระสอบแม่เหลือ 3,450 บาทนะแม่นะ
ครึ่งต่อครึ่ง
น้ำหนัก100กิโลเราบอกแล้วว่าเราลด 50% ไง น้ำหนัก100กิโลนะคะน้ำหนัก100กิโล น้ำหนัก100กิโล รีวิวขอไข่12นะคะขอไข่
ยูนิโคล
12 ยูนิโคล กระสอบใหม่ JP01 จ้ะ หมดแล้วหมดเลยจ้ะแม่หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลย ใครซื้อได้ใครซื้อทันใครที่แบบเฮ้ยขายอยู่แล้วเนาะลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือขายอยู่แล้วงานพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย น้ำหนัก100กิโลนะคะ
พูม่า
พูม่าแบรนด์ฉ่ำมากเลย แบรนด์ฉ่ำมากเลย
ยูนิโคล ไดโนเสาร์
อะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
นี่อาจจะไม่ได้ยกโชว์ทุกตัวนะคะเพราะว่าจำนวนมันเยอะมากไม่งั้นเดี๋ยวเราแบบมีเป็นอีกเป็น10รายการไม่งั้นไม่ทัน
เดี๋ยวชูดูชั้นกลางอยู่
โดเรมอน
ใช่ใช่ให้ดูกันเป็นชั้นผ้านะคะให้ดูกันเป็นชั้นผ้า ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย
เบบี้ดอ
งานเขาจะยัดไส้หรือเปล่างานเขาจะแบบว่า มีงานยัดไส้งานเละงานเสียปนหรือเปล่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะอันนี้คือไม่มีงานเสียงานยัดไส้นะคะกางเกงสเวตเตอร์แบรนด์ล้วนยกกระสอบลูกเท่าไหร่ไม่มีพี่กางเกงสเวตเตอร์จะเป็นรวมแบรนด์พี่ถ้าเป็นแบรนด์ล้วนไม่มีค่ะ
พูม่า
เบบี้ดอล
โอ้ยได้เยอะ น่ารักน่ารักน่ารักลูกค้าราคาดีราคาโดน 6,900 เหลือ 3,450 บาทนะคะ
นี่เลยเจ้าหญิง
นี่ เดี๋ยวโกยให้ดูชั้นตรงกลางของผ้านะคะว่า ทุก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกส่วนทุกชั้นในกระสอบ นี่พลิกมาเอาฟึบ นั่นแหละทุกส่วนทุกชั้นในกระสอบนะคะไม่มีงานยัดไส้ งานคือขายได้ทุกตัวสภาพดีทุกตัวขายได้หมดทุกตัวนะคะงานดีมาก ผ้าสะอาดต้นทุนตกเฉลี่ยตัวละประมาณ 3-4 บาทเท่านั้นซึ่งกระสอบญี่ปุ่นราคานี้พี่หาแล้วก็เช็คราคาได้เลยว่าไม่มีแน่นอนพี่อย่าไปเทียบเกรดราคากับงานจีนนะมันคนละเรื่องกันนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปเทียบกับงานจีน มันเทียบกันคนละเกรดกันนะพี่นะ
ซุปเปอร์แมน
ตัวนี้มันเป็นงานญี่ปุ่นนะ
ไนกี้
สกรีนสวย
งานสกรีนลายการ์ตูนของเด็กจะออกเยอะเนาะตามลักษณะของเขาเรียกอะไรอ่ะคนใส่ประมาณนั้นน่ะคนใส่
ไนกี้
โอ้โหสวยมากเลยตัวนี้ <laughs> ถูกแบบยาวมาก ถูกแบบยาวมากเลย800โดยประมาณนะคะ800 ไนกี้อีกแล้ว
ไนกี้
คัดแยกแบรนด์แยกหัวผ้าอะไรต่างๆได้เยอะมากพี่ 6,900 นะคะ 6,900 เหลือ 3,450 บา
ลดครึ่งต่อครึ่งเลย
ท
ครึ่งราคา
มิกกี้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 
50% ค่ะ ลดหนักจัดแหลกพี่
มีแค่2กระสอบนะลูกค้ารายการนี้
มิกกี้เมาส์ งานสกรีนเยอะ นี่งาน สวยมาก
นี่สีสันออกเยอะมาก
Converse
ต้นทุนแค่หลักหน่วย Uniqlo ต่อด้วย H&M
มาต่อเนื่อง งานสกรีน Uniqlo
Converse
โอ้
น่ารักน่ารัก
โปโล ลาเป็นลอเรน
โปโล
เออ
ตัวนี้เท่หัวกะโหลก
อ่ะ
พูม่าพูม่า
พูม่าแบรนด์เยอะแบรนด์เยอะพี่แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ
เฮคิตตี้ พูม่าพูม่าอีกแล้ว ยูนิโคล ดิสนีย์มิกกี้เมาส์
ยูนิโค
ซาร่าซาร่า อืม
เออ
สวยมาก
อันนี้ต้องนับจำนวนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต่อต่อต่อ น่ารักน่ารัก
โอ้เอาชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างต่อด้วยชั้นล่าง <laughs> คือความที่มันเยอะมาก
ดูแต่ละชั้นผ้านะลูกค้า
ไทโก้ตัว ไอ้ โอ้ยสกิน ฟิลล่า
แบรนด์ออกดีมาก
ไอ้ไดโนเสาร์
ตั้งแต่หัวกระสอบนะตั้งแต่หัวกระสอบนะ
ไม่ลาย สวยๆเลยนะลูกค้า
ให้มันใส่กระสอบเลย
มาดี
เรียกมาเลย
นี่ นี่ สองคน
โอ้เต็มเต็มเต็ม
น่ารัก ไหนกี้
โอ้
ดีแน่นๆ ใส่
ใส่กระสอบ
ฟอนต์สวยๆ นับ
ไม่ต้องนับมัน
แก๊ปแก๊ป น่ารักน่ารัก สกินแน่นเลย
ชุดนอนซาตินชุดนอนซาตินไม่มีพี่ไม่มีค่ะ
เบบี้ดอก